สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มีสูตรมะนาวน้ำผึ้งน้ำอุ่น ดื่มเพื่อบำรุงสุขภาพมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ มะนาวน้ำผึ้งน้ำอุ่น ชงอุ่นๆดื่มทุกเช้า จะช่วยทำให้ร่างกายของเราสดชื่น ช่วยปรับสมดุลในร่างกายค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มีมะนาวค่ะ แล้วก็มีเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมในการชงค่ะ ประโยชน์นะคะที่เราจะได้รับจากการดื่มมะนาวน้ำผึ้งนะคะ มีมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ เช่น ช่วยในเรื่องระบบการย่อยอาหาร ช่วยดีท็อกซ์ ช่วยขับถ่ายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการขับเสมหะ ทำให้ชุ่มคอ และก็ยังบำรุงสายตาด้วย มะนาวมีวิตามินซีสูง ช่วยบำรุงให้ผิวพรรณและดูกระจ่างใสด้วยค่ะ ส่วนน้ำผึ้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดื่มในปริมาณที่พอเหมาะต่อร่างกายนะคะ ก็จะช่วยบำรุงผิวพรรณ และก็บำรุงเส้นผม รวมไปถึงบำรุงสมองด้วยค่ะ เพราะน้ำผึ้งมีวิตามิน บี และก็มีแร่ธาตุต่างๆ แล้วก็ในส่วนของน้ำอุ่นนะคะ การได้ดื่มน้ำอุ่นนะคะ ร่างกายจะดูดซึมได้ดีกว่าน้ำเย็นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ น้ำอุ่นก็ยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตได้ดีอีกด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชงเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเตรียมน้ำอุ่นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็ผสมน้ำผึ้งลงไปนะคะ สามช้อนชา ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ แล้วก็เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ นิดนึงพอค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ชงอุ่นๆดื่มทุกเช้านะคะ จะช่วยบำรุงสุขภาพนะคะ ทำให้ผิวพรรณดีค่ะ แล้วก็ยังช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายของเราอีกด้วย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอเจอกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ